10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ร่วมกับสภาวัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชร เสนอรายการโทรทัศน์วัฒนธรรม
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการโทรทัศน์วัฒนธรรมที่เคารพครับ วันนี้เราอยู่ที่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรครับอยู่กับศิลปินเอกท่านหนึ่งท่านคือ อาจารย์ทองอานจ่าทองสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ทองอานนั้นปัจจุบันเป็นผู้อำนวยการ
สวัสดีท่านผู้ชม
โรงเรียน
บ้านท่าขึ้นครับ
บ้านท่าขึ้นนะครับซึ่งอยู่ที่
อำเภอปางศิลาทอง
ปางศิลาทองนะครับอยากจะทราบ ประวัติอาจารย์คร่าวๆครับ
ครับเอาประวัติในส่วนที่เกี่ยวกับศิลปะเนาะ
ครับผม
เริ่ม สนใจ ศิลปะสมัยเรียนอยู่ป .5 ป .6 ป .7 ตอนนั้น
ตอนนั้น เขียนอะไร
มีคุณครู ท่านหนึ่งนะครับ
ครับ
ปัจจุบันนี้ท่านเกษียณไปแล้วนะครับคือท่านผอ.นันทวัฒน์ผ่องจิต
อืมครับ
ตอนนั้นท่านชื่ออาจารย์สมานผ่องจิต
ครับอ่า
ท่านก็สอนป
ครับ
.5 ก็มีอยู่ชั่วโมงหนึ่งครับท่าน ให้วาดรูปสคส
อ๋อ
ส่งให้ครู
ครับ
เราก็ ไม่มีสีนะเป็นเด็กวัดเนาะก็จนไม่มีสี
ครับ อ่าอ่า
อาจารย์ก็บอกท้องอ่าน นั่นสีก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี
อ่าอ่า
เราก็คือน้อยใจนะ
ครับ
ตอนนั้นก็มีความรู้สึกว่าเราจะต้องมุ่งมั่น
ครับ
ทำดีให้ได้ทำให้สวยกว่าคนอื่นอะไรเงี้ย
ครับ อืมอืมอืม
พอหลังจาก นั้นมานะครับเราก็ ชอบนะชอบศิลปะ แล้วก็มาได้ ครอบวิชาจริงๆในเกี่ยวกับศิลปะที่
ครับ
มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร
ครับ
ปกศสูงรุ่นแรก
อืม
อาจารย์ที่
อาจารย์ผู้สอน
เป็นคนครอบวิชาก็คืออาจารย์อารักษ์ชัยมงคล
ครับ อ๋อคุณอารักษ์เอง
เดี๋ยวนี้ก็เกษียณอีกแล้วครับ <laughs>
ครับคุณอารักษ์ก็เสร็จแล้ว ท่านอาจารย์ใหม่ไหม ใหม่ปริยะไม่ทันใช่ไหม
ไม่ทันครับอาจารย์ไม้ตอนนั้นอยู่วชิระ
อยู่วัชรประการใช่
ปราการ
อ่าใช่
แล้วก็ อาจารย์วิทยาโตปู่
ครับผม
มีสองท่านครับตอนนั้นภาควิชาศิลปะ
นี่ท่านมาต่อปวสสูงที่มหาที่วิทยาลัยครู
ครับ
วิทยาลัยครูกำแพงเพชร
ตอนนั้นเป็นวิทยาลัยครูกำแพงเพชรครับ
แล้วจบปวสสูงใช่ไหม
จบป.สูงเอกศิลปะแล้วก็สอบบรรจุ ในปี 2526
นี่ในบรรจุในเอกของศิลปะ
เอกศิลปะเอาคนเดียว
สอนศิลปะอยู่กี่ปีเนี่ย
ว่าไงนะครับ
สอนศิลปะกี่ปีครับ
สอนศิลปะนี่ก็ตอนเป็นครูน้อยครับ
กี่ปี
อยู่บึงลม5 ปีมาแม่นาลี3 ปี8 ปีครับ
8 ปีพอเป็นผู้บริหารแล้วไม่ได้สอนเลย
<laughs> ไม่ก็สอนบ้างแต่ว่าไม่ได้ลงลึกครับ
โอ้เสียดายนะ
สอนช่วงที่ครูศิลปะเขาไม่อยู่ครับ
เขาไม่อยู่อ๋อ
<laughs> แต่
งานครับ
ก็ทำให้ สนับสนุนอยู่เบื้องหลังตลอด
ครับงานชิ้นใดที่ท่านภูมิใจที่สุดครับงานศิลปะ
ผลงานที่ถือว่าภูมิใจมากที่สุดน่าจะเป็น ภาพจิตรกรรมฝาผนัง ของวัดคลองเจริญนะครับในอุโบสถเป็นภาพเกี่ยวกับพุทธประวัติจิตรกรรมฝาผนัง ศาลาวัดคลองเจริญเป็นภาพของพระเวสสันดรชาดกครับนี่คือ
ในอุโบสถวัดคลองเจริญเนี่ยท่านทำทั้งหมดกี่ภาพอะ
หมดเลยครับ
โอ้ทั้งหลังเลย
<laughs> เหมาเลยครับ ข้างในครับข้างใน
ได้รอบข้างเลย
รอบรอบเลยครับรอบ
ประมาณสักเกือบ30ภาพเลย
ไม่ถึงครับเป็นภาพใหญ่ครับท่านอาจารย์มีอยู่15
ภาพใหญ่นะฮะ
ภาพครับ
ครับ
จะเป็นภาพใหญ่
แล้วที่ไหนอีกฮะ
ที่ศาลาครับ
ศาลานี่อ๋อไปติดฝาผนัง
ศาลา ครับ
วาดเป็นรูปไปติดใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ครับวาดบนผนังเลยครับต้อง
อ๋อ
ทำอะไรเขาเรียก เตรียมผนังใหม่เพราะว่าผนังปูนเขาฉาบไว้เราต้องไปเอากระดาษทรายเอายาเอาอะไรไปทาให้มันหมดคราบความเป็นด่างอะไร
ครับครับครับ ครับ ใช้เวลานานไหมฮะ ในแต่ละภาพแต่ละภาพ
นานครับนานครับท่านอาจารย์
ท่านยิ่งไม่มีเวลาเป็นผู้บริหารเนี่ยไปทำตรงไหน
ผมก็จะใช้เวลาที่หลังเวลาราชการคือจะไม่เบียดบังเลยครับ
ไปนอนที่นั่นเลยไหม
ถ้าปิดเทอมมานอนครับ
อ๋อ
<laughs> ปิดเทอมนี่เข้าไปนอนในโบสถ์แล้วครับ
อ๋อผมเห็นเขามาวาดส่วนใหญ่ก็นอนในโบสถ์กันอ่า
นอนบนนั่งร้านแล้ว <laughs> นอนบนนั่งร้านแล้วก็ ช่วงหลังๆนี่ก็จะใช้เวลาช่วงปิดเทอมแล้วก็ช่วงเย็นครับช่วงเย็นทุกเย็นบางทีก็เขียนแต่ว่า ช่วงเย็นนี่จะมีข้อจำกัดคือพอแสงมันหมดมันก็จะ
ไม่ได้แล้วใช่ไหม
ไม่ได้นะมันจะไม่ธรรมชาติแสงนีออนนี่มันก็ไม่ได้
อย่างที่ อุโบสถวัดคลองเจริญเนี่ยท่านใช้เวลานานเท่าไหร่
3 ปีครับ
3 ปีนะฮะ
<laughs> แล้วก็ศาลานี่ เข้าปีที่5แล้วนะครับเหลืออีกภาพเดียว
ยังไม่เสร็จนะตอนนี้ยังไม่เสร็จเลยฮะ
<laughs> เข้าปียังครับท่านครับยังเขียนอยู่ปัจจุบันนะ
ครับผม
เหลืออีกอันเดียวครับ
แล้ว รู้สึกว่า มันสามารถเลี้ยงตัวเองได้ไหมเป็นศิลปิน
ไม่ได้ครับอาจารย์
ไม่ได้
<laughs> ของผมนี่จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับคือ
ครับผม
มีราคาไม่แพงเพราะ
อ๋อ
เรามีความคิดว่าแค่เราได้ฝากฝีมือไว้
ก็เป็นกุศลแล้ว
ให้ ก็ภาคภูมิใจแล้วเราคิดอย่างนั้น
สมมุติว่าวัดเนี่ยเขาอยากจะ เชิญอาจารย์ไปวาดเนี่ย อุโบสถธรรมดาธรรมดาทั่วไปเนี่ย
ครับ
ทั้งหลังเนี่ย อาจารย์คิดยังไง
ไม่ได้มีกำหนดกฎเกณฑ์ตายตัวแล้วครับ
เหรอ
<laughs> แล้วแต่เจ้าภาพครับท่านอาจารย์
แล้วแต่เจ้าภาพจะให้ใช่ไหม
แล้วแต่เจ้าภาพเขา
เขาเหมากัน
มีกำลังแค่ไหน
2 ล้าน3 ล้านบาท
โอ้ไม่มีมันมีผมไปเจอผมเคยไปเป็นลูกศิษย์เขาครับ ของ มณฑปบรรจุศพหลวงพ่อจ้อยครับที่วัดศรีอุทุมพรนะ
ครับ
ผมไปกราบหลวงพ่อจ้อยตอนที่ท่านเสีย ผมไปเห็นปุ๊บ ผมสมัครเลยเพราะว่า
อยากทำ
ชื่ออาจารย์สอนนะครับ
ครับ
ผมไปสมัครเพราะว่าเห็นฝีมือเขาแล้วผมรับว่าเขาเหนือเรา
ครับไป
ไปแล้ว
ลูกศิษย์ก็เลย
ยังเป็นเด็กเลยครับเด็กรุ่นตากล้องนะครับ
อ่าอ่าอ่า
เด็กรุ่นนี้เลยเราก็ยกมือไหว้ฝากเนื้อฝากตัวเป็นอาจารย์เขาก็รับทันทีเลยครับ
ครับ
รับแล้วเราก็ไปกินไปนอนอยู่นั่นอาทิตย์หนึ่งครับ แต่ว่า อาจารย์สอนเนี่ยรับมามณฑปทั้งหลังล้านหนึ่งครับ
อันหนึ่ง
ภาพเขียนนะล้านหนึ่งแต่ของเรา
แต่อาจารย์รับงานนี่
ถูกครับถูก
ติดต่อมาได้เลยอาจารย์จะ ให้เขาออก สีให้อะไรให้คิดเฉพาะค่าแรงอย่างเดียวหรือว่าเบ็ดเสร็จหมด
ก็แล้วแต่เขาครับแต่ส่วนใหญ่ผมจะออกเองหมดเลยครับ
อ๋ออาจารย์จะออกเองออกรับค่าแรงใช่ไหมรับค่าแรง
ครับ ครับครับ เพราะว่าสีเนี่ยบางที
เดียว ต้องรู้
เราต้องเป็นคนไปคัดไปดูเองครับบางที
กำหนดใช่ไหมฮะ
คือถ้าให้คนไปซื้อเนี่ยถ้าไม่เข้าใจแล้วมันเสียเวลา
ก็หมายความว่าแล้วแต่ว่าทางคณะกรรมการวัดเนี่ยจะให้เท่าไหร่
ครับครับ
ถ้าพอคุ้มกับค่าแรงเราก็จะทำหรือว่ายังไงฮะอย่างนี้
ไม่คุ้มก็ทำครับ
ไม่คุ้มก็ทำนะฮะ
<laughs> อย่างวัดของเจริญนี่ไม่คุ้มครับเพราะว่าคิดภาพละ
เหรอฮะ
2,000 ชาวบ้านเขาแถมให้เป็น 2,500 ครับ <laughs>
ครับผมก็สงสารนะฮะเห็นใจโอ้
แต่ว่าเราก็ทำเพราะว่าทำด้วยใจ
ครับผม
แล้วเราไม่ได้คิดว่า อันนี้คือรายได้หลักเราถือว่าเป็นรายได้เสริม
ครับผมเรามีเงินเดือนอยู่แล้วว่างั้นนะ
ไม่เดือดร้อนเรื่องเงินว่างั้นนะที่จริงก็เดือดร้อนแต่ก็ไม่จำเป็น
อ่า อ่า โอ้ท่านผู้ฟังครับถ้าท่านอยากประสงค์ที่จะ วาดภาพจิตรกรรมฝาผนังนะครับติดต่อมาที่อาจารย์ทองอานได้เลยนะครับ อาจารย์ทองอานถ้าจะติดต่อท่านติดต่อที่ไหนฮะ
085
085
603
603
2109
2109นะบ้านอาจารย์ทองอานเนี่ยอยู่ตรงนี้เองฮะอยู่หลังปั๊มปตทตรงต้นโพนี่เองนะครับ
หน้าบ้านพี่ต่อย
หน้าบ้านสุนทรแสงแก้วนี่เองนะครับงานอีกชิ้นหนึ่งผมเห็นว่าที่วัดวังหามแหทำอะไรบ้างครับ
สุนทร อ๋อนั่นเป็นงานฝาผนังชิ้นที่ต่อจากอุโบสถวัดคลองเจริญ
อ๋อ
คือ ที่วังหามแหเนี่ย เขาเป็นศาลาครับเป็นศาลา
ครับ
เขาจะมี ศิลปิน ชาวบ้านเขาวาดอยู่ด้านหนึ่ง
อ๋อ
อาจารย์ ศักดิ์ศรีอาจารย์ผมเรียกอาจารย์ศักดิ์ศรีแกวาดสวยนะครับ
ครับ ครับ
เสร็จแล้วอีกด้านนึงเนี่ยมัน เจ้าภาพมีเจ้าภาพแล้วแกเขียนไม่ทัน
อ๋อ
แกก็หาศิลปินเพิ่ม
ครับ
พอดีผมก็ตอนนั้นเป็น อาจารย์ใหญ่อยู่โรงเรียนบ้านหนองปล้อง
ครับ
วังหำแหเนาะเขาก็มาตามเขารู้ว่าเราวาดได้ก็ไปวาดพระเวสสันดรชาดกครับ13ภาพที่นั่นนะ
ครับ
ซึ่งเป็น พระเวสสันดรชาดกชิ้นแรกที่เราวาดที่วัดคลองเจริญนี่เป็นผลงานชิ้นที่2 เป็นชุดที่
อ๋อครับผม
2 ครับ
เดี๋ยวท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะได้ชมฝีมือของท่านอาจารย์ทองอานนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับถ้าท่านถูกใจนะฮะเราอยากจะมีกิจกรรมฝาผนังสวยๆก็ติดต่ออาจารย์ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับ
ตอนนี้นะครับก็ได้รับเกียรติจาก ท่านอาจารย์สันตินะครับได้เข้ามาเยี่ยมชมภาพเขียนในพระอุโบสถของวัดคลองเจริญนะครับสำหรับ งานเขียน ชิ้นนี้นะครับเป็นชิ้นแรกนะครับแล้วก็ได้รับความ ร่วมไม้ร่วมมือนะครับจาก เพื่อนที่เรียนศิลปะด้วยกันนะครับคือท่านอาจารย์สุรพลพิมพาครับ ท่านอาจารย์สุรพลพิมพานะครับเป็นทีมงานที่ได้ช่วยกันสร้าง ชิ้นงาน ในพระอุโบสถแห่งนี้นะครับก็ร่วมกันในปี 2532 นะครับท่านอาจารย์สุรพลพิมพาจะเป็นคนร่างครับท่าน
32 532
ครับ
อาจารย์เป็นคนร่างแล้วก็ เป็นคน ช่วยเหลือ
ครับ
ทุกอย่างนะครับมีสองคนครับทั้งหมดนะครับทั้งภาพทั้งหมดเนี่ย
อ๋อ
มีศิลปินแค่สองคนมีผมกับอาจารย์สุรพลก็ช่วยกันทำจนกระทั่งเสร็จนะครับกลางค่ำกลางคืนก็นอนบนนั่งร้านก็มี <laughs> นั่งร้าน3ชั้นนะครับขึ้นไปข้างบนนะสูงมากแล้วก็
ครับ
สมัยก่อนหลวงพ่อเสาที่เป็นเจ้าวาดเนี่ยท่านยังปีนนั่งร้านได้เนาะ
อ๋อ
ดึกๆท่านจะปีนขึ้นไปคุยด้วยครับ <laughs> เดี๋ยวนี้89แล้วคุยไม่ไหว
ครับ
<laughs> ปีนไม่ไหว
ถ้าอาจารย์ใช้เวลา นานเท่าไหร่ครับกี่ภาพเขาเนี่ยทั้งหมด
14 ภาพ14 ภาพ
14ภาพใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
ใช่ 3 ปีกว่า
ครับ
3 ปีกว่าครับ
3 ปีกว่านะฮะ
เพราะว่าเราค่อยๆทำ
อะไรทำนะ
คือว่าเวลา
วันนึงก็ทำไม่ได้ไม่กี่ชั่วโมง
ครับผม
ครับนิดเดียว แล้วก็ เสาร์อาทิตย์แล้วก็ปิดเทอมนะครับ
ครับ อ๋อ
รับราชการทั้งคู่ครับท่านอาจารย์ สุรพลพิมพานี่ เป็น
ครูกศน
ครูอาสาอยู่ศูนย์การศึกษานอก
โรงเรียน
โรงเรียนหรือกศนที่ปางศิลาทอง
ครับ อ๋อครับผม ก็ดูแล้วแปลกมากเลยนะฮะภาพจิตรกรรมฝาผนังที่เราเห็นนี่ก็จะแตกต่างจากที่อื่นนะฮะไม่ใช่เป็นจิตรกรรมไทยเดิมนะฮะแต่เป็นจิตรกรรมที่ไทยประยุกต์แล้วนะฮะแล้วก็ภาพอ่อนไหวงดงามมากทีเดียวนะฮะ วันนี้นอกจากตรงนี้แล้วนี่ ในอุโบสถแล้วได้ข่าวว่ามีที่ใน
มีที่ศาลาครับ
ศาลาอีกใช่ไหมฮะ
ข้างบนศาลาเป็น อันนั้นเป็นวาดยังเป็น ปัจจุบันอยู่เดี๋ยวนี้ก็ยังเขียนอยู่ยังไม่เสร็จนะครับอันนี้นี่เมื่อ10 กว่าปีแล้วนะครับเกือบ20
ครับ
ปีแล้วนะครับ
แต่ยังสวยอยู่อ่ะ
แต่อันนี้ยังเขียนอยู่ครับ
อายุจริงๆกี่ปีครับเนี่ย
ก็
สามารถอยู่ได้
ตั้งแต่มันน่าจะ
2532
20 กว่าปี30 ปีได้พี่เพราะว่ามันอยู่ในร่ม
ไม่ใช่ สามารถจะอยู่ได้ สักพศเท่าไหร่ถึงจะเลือนไป
น่าจะนาน ความจืดของสีมันอาจจะจืดจางบ้างนะครับแต่มันอยู่ในร่มเนี่ยสีพวกนี้ผมคิดได้เองนะว่าน่าจะทนทาน
น่าจะถึง100 ปีไหม
<laughs> อันนั้นต้องน่าจะ อยู่แล้ว
ถ้าคือการเตรียมพื้นของ ก่อนจะเขียนเนี่ยเราใช้แบบโบราณเลยครับคือขัด
อ๋อ
แล้วก็เอา น้ำต้มมะขามมาลูดก่อนจะลงสีพื้นเพราะฉะนั้นการเตรียมพื้นเนี่ยความเป็นกรดเป็นด่างของปูนเนี่ยน่าจะหายไปเยอะนะครับ
ครับ
ก็น่าจะทนนะครับเพราะว่าจะสีปัจจุบันเนี่ยมันจะ
คือถ้าเรามองดูตรงนี้ก็คือยังไม่มีรอยปุ
ไม่มีเลย
ของพื้นภาพอะครับ
ภาพยังไม่ชื้นเลยนะฮะ
100 ปีนี้น่าจะถึง <laughs> ปกติ
ที่วัดพระแก้ว150
มัน
ปีถึงจะบูรณะใหม่นะครับเดี๋ยวท่านอาจารย์ทองอานพาเราไปดูที่
ครับครับ ศาลาบนศาลา
ศาลานะครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้อาจารย์ทองอานพาเรามาที่ศาลาวัดนะครับ วัดนี้ชื่อว่าอะไรนะอาจารย์
วัดคลองเจริญราชบำรุงครับผม
วัดคลองเจริญราชบำรุงนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
นะฮะแนะนำด้วยครับ
ครับผมผู้ใหญ่เสน่ห์บรรลือศักดิ์ครับเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ 4ของหมู่บ้านคลองเจริญนะครับ
ตรงนี้ท่านอาจารย์ทองอานจะอธิบายอะไรบ้างครับเชิญครับ
ครับก็ สำหรับงานเขียนชิ้นนี้นะครับ เป็นงานเขียนที่ชุดที่สองต่อจากวัด วังหามแหครับ
ครับผม
หามแหนี่เป็นชุดที่หนึ่งนะครับเป็นภาพพระเวสสันดร งานเขียน อันนี้จะ ต้นฉบับก็ยังเป็นของสำนักพุทธประทีปอยู่นะครับตัวละครเนี่ยนะครับแต่ว่าจะมี
ครับ
เพิ่มเนื้อหาเข้าไปในส่วนของภาพวิวนะครับ
ครับ
เพราะว่า เจ้าภาพเนี่ยต้องการให้ ใส่รายละเอียดให้เต็มพื้นที่เพราะลักษณะของภาพมันเป็นภาพแนวยาวแนวนอนถ้าเราเขียนเนื้อหามันไม่สมบูรณ์มันก็ดูไม่สวย
ครับ
ท่านก็เลยบอกให้ใส่วิวให้เต็ม
อ๋อ
<laughs> เพราะฉะนั้น
ด้านข้างก็เป็นจินตนาการ
ก็จะไม่เหมือนที่อื่นนะครับเราจะเห็นว่า รายละเอียดเนี่ยไปดูที่อื่นก็ไม่เหมือนเพราะว่ามันเราสเก็ตขึ้นมาเอง
เราก็จะจับภาพเฉพาะภาพใหญ่นะฮะ
ครับท่านครับครับครับ ใช่ครับเฉพาะตัวละครนะแต่ว่าซ้ายขวานะ
ส่วนข้างๆนั้นเราแต่งเอง
ไปดูที่อื่นไม่มีครับ <laughs> ก็เท่าที่ดู
ครับผม
ท่านเจ้าภาพแล้วก็ ชาวบ้านเขาก็ชอบครับมาดูแล้วก็มาหลายๆที่มาดูแล้วก็จองตัวเราให้ไปทำต่อแต่
ครับ
เราไม่สามารถจะไปได้ <laughs> เอาทีละวัดนะครับ
ครับ
ก็มีทั้งหมด
กี่ภาพเอ่ย
14 ภาพนะครับเป็นภาพ กัน13กันแล้วก็ภาพปฐมเหตุพระเวสสันดรอีกเป็นภาพใหญ่นะครับก็อีกหนึ่งรวมเป็น14ภาพครับ
ภาพนี้เป็นภาพอะไรครับเนี่ยครับ
นี่ครับปฐมเหตุพระเวสสันดรคือ เป็นภาพที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงมา จาก การโปรดพุทธมารดานะครับเสร็จแล้วก็
ครับ
มี ฝนโบกขรณีตก
ครับ
นะครับแล้วก็มี ท่านก็เลยบอกว่าในปฐมกาลในสมัยพุทธกาลนะ มีฝนโบกขรณีตกแล้วก็เลย
ฝนตกไหม
เล่าเรื่องทั้งหมดของพระเวสสันดรนะให้ฟัง
ครับ
ซึ่งเป็นตอนที่ฉอกษัตริย์กัน 12 นะครับนั่นนะ
ครับ
ซึ่ง
สันมาพบ
พอสลบแล้วก็มีฝนบอกธรณีตก
ครับ
อันนี้คือภาพที่14ก็เลยเป็นต้นเหตุในการทำให้เกิดพระเวสสันดร
อันนี้ยังไม่เสร็จใช่ไหมฮะ
เรียก ยังครับยังก็เมษานะครับยัง
เมษากายเสร็จ
เมษานี่ตั้งเป้าว่าจะต้องมาลุยให้เสร็จครับโรงเรียนปิดเทอมใหญ่
ครับแล้วด้านนี้ฮะตั้งใจจะว่าอะไรฮะ
จริงๆภาพ มีเจ้าภาพจองแล้วนะครับแต่ว่า ยังไม่ได้หาแบบไว้นะครับยังไม่ได้หาแบบที่จะมาลงแต่ มีเจ้าภาพแสดงเจตจำนงแล้วว่าอยากจะให้คู่กันนะครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ รายการโทรทัศน์วัฒนธรรมของเรานะครับเรามีความ ดีใจมากยินดีมากเลยที่เราได้พบกับอาจารย์ทองอานจ่าทองนะครับซึ่งเป็นศิลปินด้านจิตรกรรมฝาผนังมีผลงานมากมายทีเดียวนะครับ วันนี้ท่านอาจารย์ประสงค์จะฝากอะไรถึงท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเราบ้างครับ
ครับสำหรับ ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ ก็ อยากจะฝากในส่วนของลูกๆหลานๆถ้าหากว่าสนใจ งานศิลปะ หรือมีความสามารถพิเศษทางด้านศิลปะนะครับ ส่วนใหญ่ ความคิดของ คนโตเนาะจะมองว่า
ครับผม
เป็นอาชีพที่ไม่ค่อยมั่นคง
ครับ
เต้นกินลำกินอะไรประมาณนี้นะขีดขีดเขียนก็ไม่ค่อยสนับสนุนเท่าไหร่
ครับ
แต่จริงๆศิลปะเนี่ยมันให้มากกว่า
อืม
รายได้ให้มากกว่าอาชีพอย่างน้อยนะครับถ้าลูกๆหลานๆเราสนใจศิลปะก็ขอให้สนับสนุนนะครับเพราะว่า ศิลปะนั้นจะ จรรโลงจิตใจ
ครับ
ทำให้เป็นคนที่มีจิตใจงดงามนะครับแล้วก็ จะอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขเอาแค่นี้ก็พอเนาะประโยชน์ของศิลปะ
ครับ ครับผม ครับ เรารู้สึกภาคภูมิใจมากเลยครับที่ได้พบกับศิลปินนับว่าเป็นศิลปินเอกคนหนึ่งของกำแพงเพชรนะครับในการภาพจิตรกรรมฝาผนังซึ่งเรายังหาไม่ได้นะครับที่กำแพงเพชรของเราท่านผู้ชมที่เคารพครับเราต้องขอบคุณท่านอาจารย์ทองอานจ่าทองครับขอบคุณมากครับท่านครับขอบคุณครับท่านสามารถชมรายการโทรทัศน์วัฒนธรรมของเรา ซึ่งตอนนี้เป็นตอนที่นำเสนอเรื่องราวของศิลปินพื้นบ้านศิลปินทางด้านจิตรกรรมฝาผนังนะครับ ท่านสามารถชมได้ทางทิปเคเบิลทีวีนะครับและท่านสามารถชมย้อนหลังได้ทาง YouTube นะครับชมย้อนหลังได้ทาง Facebook บริษัทกำแพงเพชร Facebook โทรทัศน์วัฒนธรรม Facebook สันติอภัยราช Facebook วิทยาจตุรภาค Facebook คนรักทิปเคเบิลทีวีนะครับซึ่งทั้งหมดนี้ท่านสามารถจะชมได้ครับสำหรับวันนี้ ผมอาจารย์สเตียไพราชและอาจารย์ทองอานจ่าทองนะครับต้องลาท่านไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ